มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขเด็ดคำชะโนดส่องขันน้ำมนต์แก้บน หลังพ่อจ้ำทำพิธี เด็กชี้เห็นชัดๆ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณศาลเก่าดั้งเดิม ของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ที่ตำบลบ้านม่วงแล้วก็ตำบลวังทองให้ความศรัทธามาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ สืบต่อกันมาตลอดนะคะ ก่อนทำพิธีย้ายไปอยู่ในเกาะคำชะโนด แต่ทุกวันนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวยังคงเดินทางมากราบไหว้ขอพร ไม่ขาดสายค่ะ เนื่องจากอยู่ห่างจากเกาะคำชะโนดไม่ไกลมากนัก บรรดาชาวบ้านต่างมาขอโชคขอลาภ ประสบความสำเร็จกันหลายคนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่านะคะ ต้องลงทะเบียนแล้วก็คัดกรองจากเจ้าหน้าที่ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากคัดกรองแล้วจะมีพ่อจ้ำพาทำพิธีกล่าวขอพร ขอโชคขอลาภ หลังจากนั้นบางคนเตรียมปลามาปล่อย เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีคลองน้ำด้วยค่ะ ส่วนคนที่ชอบเลขนะคะ บางคนต้องอาศัยลูกหลานในการส่องขันน้ำมนต์ที่พ่อจ้ำทำไว้ไหว้ให้กับนักท่องเที่ยวแก้บนนะคะ เมื่อส่องแล้วก็ต้องถามว่าเป็นเลขอะไร เมื่อเด็กบอกว่ามีเลขสามแปดหกตามสาย เด็กก็จะเห็นตามปกตินะคะ เด็กจะไม่มีตัวเลขในใจนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรก็บอกตามตรงค่ะ และข้างขันน้ำมนต์ก็จะมีการจุดธูปเสี่ยงโชคเอาไว้เป็นนะคะ เลขห้าแปดสี่ แล้วก็สี่แปดห้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ